ภาควิชาการสื่อสารแบรนด์ ปริญญานิเทศศาสตร์บัณฑิต เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง รุ่งวรวรรณ มานะกิจจานนท์ เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง อุรัสยาช่างกล เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง อักนัทประคองขวัญชัย เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ศศิมาพรเครือละไม้ เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง กมลนัทสมรูป เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง สุนิตาภูลพาณิชย์ เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง กฤตินันท์ ณ ระนอง เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง กมลพศรอมตยกุล เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง กิตติชัยดวงกมลมาศ เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ณัฐชา จินตะอนันต์กุล เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง สุวิชชาอรุณเกรียงไกร เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง อิสนันท์พงษ์ไพโรจน์ เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง พัชระค้าไม้ เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ธัญลักษณ์เบญจมไตรโย เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ธีริศลาเกษลิน เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ปวีณะตันเต่งผล เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง จนิตาเพ็งสและ เกียรตินิยมอันดับสอง พิมชนกเพ็งสและ เกียรตินิยมอันดับสอง สิริพรมอมขุนทศ เกียรตินิยมอันดับสอง สลิตาเกตมณี เกียรตินิยมอันดับสอง อาทรรัตน์ตันแสนทวี เกียรตินิยมอันดับสอง ชนารินทร์สดพิบาล เกียรตินิยมอันดับสอง วัฒนัยเทพาคำ เกียรตินิยมอันดับสอง ชุติมาสุยะ เกียรตินิยมอันดับสอง ธนชชาพงษ์ธนวิสุทธิ์ เกียรตินิยมอันดับสอง ชาญพัฒน์สัตราทอง เกียรตินิยมอันดับสอง ทาวินสิงห์ทอง เกียรตินิยมอันดับสอง สลันพรเอมมาโนช เกียรตินิยมอันดับสอง สิริอัญชยากรีกุล เกียรตินิยมอันดับสอง ปาริฉัตรประคอง ปริญญานิเทศศาสตร์บัณฑิต กมลาเกลียวกนกพันธ์ ไข่มุกชนะวันชัย คุณานนท์หวง ชามาศทับทอง ธิติพงษ์โคตรจันทร์ ณประภางามจิตสุขศรี ณัชชาสุทธยาลัย ณัฐมนสกุลชัย ณัฐวัฒน์ปิ่นประทักษ์ ธนัทกฤษกฤษณกาลเกต ทันจิลาชินาวงศ์ นพกุลจันทรวงศ์ นราวิทย์ปิจดี ประภาดาจารุวัฒนดิลก ปรินไทยเจริญ ปิติเนียมสา ปิยวัฒน์จิระเทสานนท์ พันมาศพุทธัง ภูริศสหเมธาพร มุนินจะแจ้งดี รุจิกรหนูโต วิสุตาวงสุวรรณ สศิธรอมรเรืองพิสา สุพนัทตั้งกิจอนันต์ศิลป์ อนุชิตไกลสิงห์ อัศเดชแซ่เต็ง และอาทิตย์บุญเขต